ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ ตอนนี้คือมาอยู่ที่ ร้านค้านะคะ มาซื้อของที่จะไปทำบุญที่ไหนรอติดตามเราสองคนกันเลยนะคะ ก็คือจะไปกับพี่ชายแล้วก็น้องคอมโนนะคะ สาวๆทุกคนไปทำบุญที่อื่นแล้วนะคะ ตอนนี้คืออยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าที่ แถวๆในเมืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ร้านที่นี่นี่คือขายสินค้านำเข้าจากไทยเยอะมากๆนะคะ โอเคค่ะแล้วรอติดตามกันเลยนะคะ วันนี้คือน้องขบวนจะพาทุกคนไปทำบุญที่ไหนนะคะรอติดตามกันแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ตอนนี้คือมาเปิดคลิปก่อน
ทางไปที่พระธาตุจอมลอยนะคะ ก็ข้าวเหลือง เยอะเลยนะคะ วิวดีมากๆค่ะแดดก็คือร้อนมากๆเลยนะคะ ถนนไปก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ก็มีหลุมเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เป็นถนน ลาดยางแต่ก็ลูกรังนิดนึงนะคะ วิวก็คือดีสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่พระธาตุเวียงใจเลยนะคะ
ตอนนี้คือมาถึงที่พระธาตุจำลอยแล้วนะคะ ไปทำบุญกันค่ะ ทำบุญออกพรรษานะคะ อันนี้คือเป็นบันไดที่เดินขึ้นไปนะคะ แต่เราจะเดินไปทางถนน อากาศดีมาก โอ้ขายของเต็มเลย นั่งมาขายหนอ โจเนี่ย ไปกันไง โอ้แดดร้อน <laughs> แดดร้อนจริงๆ
วินาสันตุมาเตภวตันตรายโยสุ ติหายุโกภวะอภิวาทนาเสียริสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ข้างในวิหารพระธาตุจอมดอยค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ วิวดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่คือพระธาตุจอมดอยนะคะ ก็มาเที่ยวทำบุญออกพรรษาค่ะ โอ้ที่นี่เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้คือกำลังจะไปที่หนึ่งต่อนะคะ ก็เที่ยวทำบุญ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะช่วงออกพรรษา
ตั้งแต่เปิ้นขายสิ
แล้วก็สงกรานต์ฮะ
ตั้งแต่เปิ้นขายสิ
ขายอะแต่ว่ามันขายน้ำตาลแล้วนี่ มันที่มีสองสามเจ้าประมาณนี้แหละแล้วก็มันที่เป็นวันแอนะ อันนี้มันที่เป็นวันคอนวันดอยมาขาย
ไข่เจียวโลกันเนาะ
เออเอาแต้ว
ปอมใส่อยู่วะ
ใส่เจ๊เจีย อ๋อนั่นใส่ <laughs> ใส่เจ๊เจียแล้วใส่
เอาไว้ค่ะใส่
ฮะ
ค่ะใส่มันข้าวไว้
ใส่มันเข้าอันก็ลองใส่อินนะ ใส่น้ำจางของอิน ไม่เป็นไรกินข้าวสวยน้อย ตอนนี้กำลังจะไปทำบุญอีกที่หนึ่งนะคะ วิวสวยมาก โอ้ฝนตกหนักวันก่อนดินสไลด์ มันนี่เลดี้แต่ถ้าเป็นเกี่ยวเข้านี่สุดยอดนี่ โอ้วิวสวยอ่ะ ว้าวหมู่บ้านแอน นี่ ลอยซันมาก
เป็นดินขอมด หมู่บ้านแอนนะคะ ว้าว ที่นี่คือมีคนขายของเยอะมากเหมือนตลาดน้อยเลยค่ะ มีขายผัก ที่นี่คือวัดบ้านแอนโฮรังนะคะ ควันน้ำแต่ คนเยอะมากๆเลย ขึ้นมาตั้งหน้าขึ้นตั้งหน้าเกี่ยวออกมาตั้งนี้ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างเหมือนตลาดเลยค่ะ
มีตรงนี้ มีของธรรมชาติที่หาได้แบบนี้นะ ก็กะฮึก็ มาก่อนนี่นะ มาก่อนนี่ก็กะฮึก็ ก็สองเหงว่ะ ใบใหญ่นะ มันมีผ้ากันจอมสีหวานเฮามีกันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ทุกอย่างที่เขาขายแถวบ้านเรามีหมด <laughs>
ข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นแถว หมู่บ้านนอก หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านนอกนะคะ ก็ถนนแคบมากแล้วก็มีเป็นรอย เหมือนแถวบ้านน้องข้าวโพดเลยนะคะ ที่มีรอยสันแล้วก็ ชาวบ้านจะปลูกว่านตามบน เขาแบบนี้นะคะ สถานที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปทำบุญนี้ก็คือมีชื่อว่าพระธาตุมอนไลนะคะ ทางเชียงตุงจะเรียกว่าธาตุมอนไลค่ะ ก็ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มาไหว้กราบไหว้ขอพรกันนะคะ ก็ เอ่อ มีชื่อเสียงดังอยู่นะคะในเชียงตุงค่ะ ก็ถนนมาก็คือง่ายมากนะคะ ถ้าลุกจากหมู่บ้านหนองเงินมาก็เป็นถนน ลาดยาง แล้วก็มาถึงนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตปูนหมดเลยนะคะ ก็ จะอยู่ในภูเขานิดนึงนะคะ คน ก็ไม่ค่อยมาทำบุญเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพระธาตุที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์มากก็มากราบไหว้ขอพร หลังออกพรรษากันค่ะ
มันทำให้ละ
นี่เขาว่าเขาสูง
สูง
เขาสักขาย เป็นเลือดไฟไหม้
ถ่าย หนังที่หอมนี่ไว้กับอะไรเนี่ย ไว้เอาตังเราไทยผงอ่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะ
มาแวะที่หมู่บ้านอ้อยนะคะ ก็มา ตาน คุณลุงคุณป้านะคะ หลังออกพรรษาก็คือมา ซุมาค่ะ ทางเชียงตุงจะเรียกว่ามาตานคือมาซุมาแบบนี้นะคะ ทางไทยก็อาจจะเรียกว่า ลำหอญาติผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ
ชาชาดีตุโกตุคงสเปติโยวิวัชันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวสันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวาตานาสุริจันจังบุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพรัง
หมู่บ้านอ้อยนะคะ ก็แวะมา ลำโหญาติผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนป้าค่ะ หมู่บ้านอ้อยจะมีหมู่บ้านแค่นิดเดียวเองนะคะ ไม่ถึงยี่สิบหลังคาเรือน นี่ก็มาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ วัดพระสถุเวียงใจนะคะ เป็นพระธาตุนะคะ แต่ร้อนมากเลยค่ะ ไปเลยไปเลย มันนี่เป็นขายยังเนาะเป็นขายเมื่อวานแล้วเหรอ ฮะ อืม เมื่อวานถึงมาซึนน่ะ
นังยาวนิบานะปัจจโยโหนตุนิจังสวิติโย วิวัสันตุสัพพะโลโกนะสันตุมติภวตันตรายโยสุขีติคาโกอภิวตาตนาสิริสานิจังพุทธปัจจายโนตถาโรธัมมาวัสันติอายุวันโนสุขังพลัง
อันนี้จะเป็นวิวมองลงไปที่หมู่บ้านปอกนะคะ ข้าวก็ยังเหลืองบ้างอยู่ นี่หมู่บ้านปอก วิวดีมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุ เอ่อ เรือรอนะคะ ไว้ตามวันเกิด อันนี้วันการ วันจันทร์ วัน วันศุกร์มีตังปุ้นเลย สีแรงสีแรงวันติดกับเนาะ เออเมื่อสองวันกันเนาะ สี สีแรงวันติด วันเสาร์ วันศุกร์ที่เลินกันเนาะ
เนี่ยเป็นต้นไม้จือ
เป็นไม่จือ นี่แหละ เป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วที่มาทำบุญนะคะ ปั่นไว้ตั้งนานขึ้น ข้างในเย็นมากนะคะ ไม่ร้อน ข้างนอกร้อนนิดนึง
สาขาเลวเมติตุตินาปิตนาอุปกัมปติ อิสิตังปณิตังตุมากังขิปังขิปะเมวะสมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปสันโตปนะละสุยะถาสัพพิติเวสันตุสัพพะโลกุวินาสันตุมาติภวะตันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาตานะสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวะทันติอายุวโนสุขังปะลัง จงใจเน
วิวก็สวยมากๆ สวยไม่แพ้จากที่พระธาตุเวียงใจเลยนะคะ แต่จะเงียบนิดนึงค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีคนอยู่วัดเยอะเณรน้อย มีแต่เณรน้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับแล้วนะคะ ไปแวะ เอ่อลำหอญาติผู้ใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นคนน้านะคะ น้องชายพ่อนะคะ ที่ในหมู่บ้านเดอลอนี่แหละค่ะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมาเยอะ เขาก็มาวันวัดกันนะคะ แต่ว่าเราเลยวันวัดมา <laughs> สองวันแล้วนะคะ เพิ่งได้มานะคะ เที่ยวทำบุญออกพรรษานะคะสำหรับคลิปนี้น้องครูก็กับน้องหอมรอนแล้วก็พี่จะขอตัวลาไว้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ถนนลุกลุกลังนิดนึงนะคะดอยก็ชัน ทางโค้งด้วยแดดร้อน คนไม่ค่อยมาแถวนี้เยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่เยอะนะคะ เพราะว่าถนนมันรุกรังนิดนึง ถ้าขับรถไม่เก่งก็ ขึ้นมาไม่ไหวนะคะ ทางมันจะโค้งมากๆเลย